ขอเสียงหวานหวานดังแวว ขอเสียงแจ้วแจ้วจากใจ ปิยธิดาไกรกิจราชขอน้อมไหว้พี่น้องอย่าหน่ายนี้นาด้วยความรักและนับถือ ขอเสียงปรบมือก่อนลา เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินงานนักเรียนรับรางวัลพระราชทาน ดิฉันนางสาวปิยธิดาไกรกินราช นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนจ่านกร้อง จังหวัดพิษณุโลก ผู้เข้ารับการประเมินนักเรียนรับรางวัลพระราชทานค่ะ ดิฉันนางสาวปิยธิดาไกรกิจราช อายุ 17 ปี เกิดเมื่อวันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2540 บิดาชื่อจ่าสิบเอกบายไกรกิจราช อาชีพรับราชการทหาร มารดาชื่อ นางประทวนไกรกิจราช อาชีพผู้ช่วยพยาบาล ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แผนการเรียนศิลป์ฝรั่งเศสอังกฤษ ดิฉันเข้าศึกษาณโรงเรียนจ่านกร้องแห่งนี้ ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 รวมระยะเวลาเกือบ 6 ปี ได้รับความรู้ทางด้านวิชาการมากมาย ในกลุ่มสาระต่างๆ ได้อบรมสั่งสอนให้เป็นผู้ที่มีศีลธรรมจริยธรรม ทำให้ดิฉันแตกฉานทางด้านความรู้ ความคิด เป็นเด็กดีมีคุณธรรม สามารถนำความรู้ที่ได้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ปิยธิดายังเป็นเด็กนักเรียนซึ่ง มีผลการเรียนอยู่ในเกณฑ์ top five ของโรงเรียน นะล่าสุดในม.6 ภาคเรียนที่1เนี่ย ก็ได้ 3.85 ซึ่งถือว่าสูงมาก รู้จักแบ่งเวลาและที่สำคัญก็คือว่าเป็นเด็กที่มีจิตอาสา นะครับมีความ ละเมียดละไม มีความสุภาพเรียบร้อย อ่อนโยน รู้จักสัมมาคารวะเป็นที่รักของทั้งคุณครู และนักเรียนเพื่อนร่วมเรียนทั่วๆไป
เป็นนักเรียนที่มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน และมีผลการเรียนดี จนได้รับเกียรติบัตรเป็นนักเรียนเรียนดี มีผลการเรียนสูงสุด 10 อันดับแรกของ การเรียนในระดับชั้นเป็นประจำทุกปี ในปีการศึกษา 2556 นางสาวปิยธิดาได้รับรางวัล เป็นยอดเยาวชนคนดีศรีจ่านกร้อง จากจังหวัดพิษณุโลก เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ในฐานะที่เป็นนักเรียนที่มีผลการเรียนดี และเป็นผู้ที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดพิษณุโลกจนเป็นที่ยอมรับ ปิยธิดาเป็นผู้ที่มีความสามารถในเชิงของทัศนศิลป์ สามารถใช้ทักษะทางด้านทัศนศิลป์ในการ เอื้อ ต่อการเรียน แล้วก็ มีความสามารถ ในการพัฒนาการวาดภาพจนเป็นที่ยอมรับ ได้รับรางวัล ต่างๆในระดับประเทศหลายรางวัล เป็นผู้ที่มีความขยันหมั่นเพียร มีคุณธรรมจริยธรรม ที่ดีต่อตนเอง ต่อสังคมและชุมชน เป็นแบบอย่างที่ดี ให้กับนักเรียนและเยาวชนได้
ทักษะในการจัดการและการทำงานของนางสาวปิยธิดาไกรกิจราชนั้น นักเรียนมีความสามารถมีพื้นฐานในด้านศิลปะ เป็นอยู่แล้ว ศึกษารายละเอียดเพื่อใช้วางแผนในการทำงาน มีขั้นตอนในการทำงานอย่างชัดเจน ปฏิบัติตามแผนได้ นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเป็นอย่างดี เป็นประธานชมรมลิเก แสดงลิเกออกอากาศ MSS Cable TV ของจังหวัดพิษณุโลก เป็นผู้ฝึกสอนศิลปะชุมชนพันสรที่ 4 เมื่อปี 2556 เป็นประธานผู้เขียนฉากและร่วมแสดงละครเรื่องมันธนพาธา สามารถทำงานร่วมกลุ่มกับเพื่อนผู้อื่นได้ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา กับหน่วยงานอื่นๆได้มาก เด็กนักเรียนสามารถหารายได้ ระหว่างเรียนหนังสืออยู่เสมอเช่น รับจ้างวาดภาพเหมือนจากทางอินเทอร์เน็ต วาดภาพตามตลาดนัดคนเดิน รับจ้างเขียนป้ายทุกชนิด รับจ้างเพ้นตุ๊กตาดินเผา ออกแบบเพ้นสีที่ทับกระดาษ เพื่อเป็นที่ระลึกในงานจรคืนลัง ปิยธิดาใช้เทคโนโลยีมาร่วมกับ ทัศนศิลป์ เช่น ผลิตสื่อการเรียน PowerPoint เรื่องการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร
น้องเปรเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีสุขภาพจิตที่ดี จะเห็นได้จาก แบบบันทึกสุขภาพของกรมอนามัยนะคะ เขาจะมีส่วนสูง น้ำหนักที่ได้มาตรฐานตามเกณฑ์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ การใช้ภาษาคำพูดเนี่ย เขาจะเป็นคนที่พูดจาได้คล่องแคล่ว ใช้ภาษาไทยได้ดี เพราะฉะนั้นก็จะมี กิจกรรมต่างๆของโรงเรียนที่ปิยธิดาได้มีส่วนร่วม อย่างเช่นกิจกรรมวันสำคัญวันสุนทรภู่ ปิยธิดาก็จะรับการคัดเลือกนะคะ ให้เป็นพิธีกรนะคะ นอกจากนี้ในเรื่องของการปฏิบัติตนที่ดีเด่นแล้วเนี่ย เขาประพฤติดีปฏิบัติดีเนี่ย ก็ส่งผลให้ได้รับรางวัลยอดเยาวชนคนดีศรีจ่านกร้องนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นรางวัลที่เราคัดสรรนักเรียนที่ มีคุณงามความดีประพฤติดีนะคะ นอกจากนี้นะคะในเรื่องของ สุขภาพจิต ปิยธิดาจะเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสยิ้มง่าย เป็นที่รักของเพื่อนๆ แล้วก็คุณครูนะคะ เป็นที่ไว้วางใจ อย่างเช่นกิจกรรมต่างๆเนี่ย อย่างเช่นงานกีฬาสีกีฬาภายในโรงเรียนนะคะ ปิยธิดาก็จะได้รับผิดชอบเป็นประธานสี พอเป็นประธานสีเนี่ยเขาก็จะต้องมีภาวะในเรื่องของความเป็นผู้นำนะคะ เป็นผู้นำจะต้องจัดการกับปัญหาต่างๆได้ ส่งผลให้ ในการที่เขาประพฤติตนปฏิบัติตนแบบนี้นะคะ ก็จะส่งผลให้ โรงเรียนเนี่ยได้คัดเลือกเขา ให้ได้รับรางวัล ผู้ทำคุณประโยชน์ของจังหวัดพิษณุโลก สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เมื่อปี 2556 นะคะ ปิยธิดานอกจากจะเป็นผู้ที่ประพฤติตนปฏิบัติตนในสิ่งที่ดีแล้วนะคะ เขา ถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีจากครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ
ค่ะเลี้ยงด้วยการเอาใจใส่ดูแลนะคะตั้งแต่เล็กดิฉัน ให้เขาอ่านเขียนด้วยความรักความเอาใจใส่และดิฉันเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก น้องจะเรียนค่อนข้างไม่ค่อยดีในตอนแรกดิฉันก็คิดว่าหาแนวทางให้เขา คิดว่าน้องเป็นคนวาดภาพดีแล้วให้น้องเรียนตั้งแต่ป.2 ให้น้องฝึกวาดรูปมาโดยตลอด ก็มีความภาคภูมิใจที่ได้สอนลูกของดิฉัน มาจนทุกวันนี้
เป็นนักเรียนที่มี ทักษะทางด้านศิลปะเป็นทุนเดิมนะมีความชอบตั้งแต่เด็ก มีทัศนคติที่ดีต่อศิลปะ มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนที่มีความพยายามมี การเรียนรู้ในเรื่องของศิลปะ โดยเทคนิควิธีการต่างๆ ก็สามารถที่จะทำให้พัฒนาฝีมือ ในเรื่องของการขีดเขียน โอกาสที่สำคัญที่ปิยธิดาได้มีโอกาสแสดงผลงานและฝีมือหรือเวิร์กช็อปในงาน มหกรรมดนตรี มัธยมศึกษาของในหลวงเรานะครับ ในโอกาสครบรอบ 87 พรรษาระหว่างวันที่ 27 ถึง 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้ที่หอประชุมกองทัพเรือ ก็เป็นที่ชื่นชมของศิลปินผู้ใหญ่หลายๆท่านที่มีเกียรติในวงการ เพราะฉะนั้นคิดว่านางสาวปิยธิดาไกรกิจราชนี้ ก็เป็นผู้ที่มีอนาคตในเรื่องของศิลปะ มาก สามารถจะสนับสนุนหรือมีโอกาสที่จะพัฒนา ก้าวหน้าต่อไปในอนาคต
นางสาวปิยธิดาไกรกิจราชสามารถใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องตามหลักภาษาไทยและไวยากรณ์ไทยทางด้านการพูด การฟัง การอ่าน และการเขียน นอกจากใช้ภาษาไทยได้อย่างยอดเยี่ยมแล้ว ยังใช้ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศสได้อย่างดีทีเดียวค่ะ โดยการเข้าร่วมกิจกรรมวันภาษาไทย วันต่างๆ ของโรงเรียนที่ได้จัดกิจกรรมขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการร่วมอ่านบทร้อยกรองสดุดีท่านสุนทรภู่ในวันกวีไทย แสดงละครเวทีเรื่องมัทนคาถา ซึ่งเป็นบทพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 6 จัดทำหนังสือเล่มเล็ก ซึ่งการทำหนังสือเล่มเล็กนั้นต้องใช้ทักษะทางด้านการเขียน การวาดภาพ การระบายสี ตลอดจนทักษะการคิดอีกด้วยค่ะ รู้รักและรักษาวัฒนธรรมและประเพณีไทยได้อย่างดีเยี่ยม โดยการรำมะคะละและระบำสามชาย นอกจากนี้ยังแสดงลิเกอาเซียน โดยการทำหน้าที่เป็นประธานชุมนุมลิเกอาเซียน นอกจากลิเกซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นไทยแล้ว นางสาวปิยธิดาไกรกิจราช ยังอนุรักษ์ความเป็นลูกทุ่งไทย นั่นก็คือเพลงลูกทุ่งไทย ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนจ่านกร้อง โดยนางสาวปิยธิดาไกรกิจราช สามารถขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งได้อย่างไพเราะ เป็นที่ประทับใจแก่ผู้ที่พบเห็นเสมอค่ะ นอกจากนี้ นางสาวปิยธิดาไกรกิจราชยังได้มีความสามารถทางด้านการทำขนมไทย นั่นก็คือขนมกลีบลำดวน และน้ำดอกอัญชันใบเตย ซึ่งรู้จักใช้ทรัพยากรทางธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า ตลอดจนรักษา ความเป็นธรรมชาติได้อย่างยั่งยืน โดยการผลิตกระเป๋า ซึ่งกระเป๋าที่นางสาวปิยธิดาไกรกิจราชได้ผลิตนั้น เป็นกระเป๋าที่ทำมาจากสีที่เกิดจากธรรมชาติ โดยการจัดทำโครงงานของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โดยใช้ชื่อโครงงานว่า The Black Color Natural ซึ่งได้รับความชื่นชมจากผู้ที่พบเห็นว่าเป็นกระเป๋าที่ทำมาจากวัสดุจากธรรมชาติได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ นอกจากนี้วันชาติของฝรั่งเศส นางสาวปิยธิดาไกรกิจราชยังได้ผลิตออกแบบ ชุดรีไซเคิล ซึ่งนำมาจากวัสดุที่เหลือใช้ ปรากฏว่าชุดรีไซเคิลของนางสาวปิยธิดาได้รับการยกย่องชมเชยว่าเป็นชุดที่สวยสดงดงามจริงๆค่ะ
ประพฤติปฏิบัติตนด้วยการดูแลเอาใจใส่ ช่วยเหลือการงานของผู้มีพระคุณด้วยความเต็มใจเป็นประจำ มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานตามคำแนะนำอบรมสั่งสอนของผู้มีพระคุณอย่างดียิ่ง และสามารถปฏิบัติตนให้อยู่ในศีลธรรมอันดีงาม รู้จักประหยัดอดออมและใช้สิ่งของอย่างคุ้มค่า ด้วยการรู้จักใช้เวลา ทรัพย์สิน และทรัพยากรทั้งส่วนตัวและส่วนรวมให้เกิดประโยชน์ และมีคุณค่าสูงสุด มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเสมอมา จนได้รับรางวัลพระราชทาน รองชนะเลิศอันดับ2ในการแข่งขันวาดภาพ ของสมาคมครูภาษาฝรั่งเศสแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์และรับรางวัลชมเชย การประกวดวาดภาพครูดี ตามรอยพระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดิน เนื่องในโอกาสวันครูประจำปี 2555 จากคุรุสภา
หลังจากนั้นแล้วก็ยังเป็นการได้ ถวายภาพ ของพระองค์โสมสวลี นะครับในคราวเสด็จมาที่สุโขทัย ในงาน ฝังลูกนิมิตนะครับ ซึ่งเด็กนักเรียนของเรานั้นได้มีโอกาสได้เข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิด และได้ถวายภาพของพระองค์ท่าน และเป็นอิริยาบถซึ่งพระองค์ท่านก็ทรงรับไว้ด้วยความปลาบปลื้ม
ในอนาคตดิฉันอยากจะเป็นครูสอนศิลปะ อยากถ่ายทอดศิลปะให้กับเด็กทุกๆคน ในยามว่าง อยากเป็นช่างเขียนจิตรกรรมฝาผนังวัดวาอารามต่างๆ เพราะอยากจะช่วยเหลือสังคมและประเทศชาติให้มีความเจริญก้าวหน้า สิ่งใดที่ทำให้ประเทศชาติ และสังคมเจริญก้าวหน้าไปได้ ดิฉันเต็มใจที่จะทำค่ะ ในสมัยเด็กๆ ครอบครัวดิฉันได้ปลูกฝังให้ดิฉันมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะพระมหากษัตริย์ ทุกครั้งที่ดิฉันวาดภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทุกลายเส้นดินสอที่ดิฉันวาดลงไปในกระดาษ ทุกหยดสีที่วาดลงไปนั้น เป็นความภาคภูมิใจของผู้วาด นั่นก็คือตัวดิฉันเองค่ะ